เลขเด็ดสามตัว งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สลากดิจิตอล เอ็น สาม เลขขายดี ข้อมูลในวิดีโอนี้เป็นยอดขายสลากดิจิตอล เอ็น สาม จากแอปเป๋าตัง สำหรับสลากตัวเลขสามหลักจะเป็นเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่ง และรางวัลสามสลับหลักหรือสามตัวโต๊ด รางวัลต่อมาจะเป็นรางวัลสองตรง หรือรางวัลเลขท้ายสองตัว และรางวัลพิเศษก็จะเป็นสามตัวตรง และหมายเลขสลากที่เราซื้อ สำหรับในคลิปนี้ก็สนับสนุนการซื้อสลากจากแหล่งถูกกฎหมายเท่านั้น ก่อนที่เราจะไปดูเลขขายดีสิบอันดับ เรามาดูเลขที่คนซื้อน้อยที่สุดสิบอันดับสุดท้ายกันครับ เราก็จะเริ่มจากอันดับที่เก้าเก้าหนึ่งถึงหนึ่งพันครับ เรามาดูสองตัวแรกครับ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นอันดับที่ตามด้วยเลขสลากและจำนวนยอดขายครับ เป็นใบ เรามาเริ่มจากสองตัวแรกครับ ก็คือหกศูนย์ศูนย์ยอดขายอยู่ที่สามร้อยยี่สิบเอ็ดใบ รองลงมาคือหกหกห้า ยอดขายอยู่ที่สามร้อยสิบแปดใบ เราจะเห็นว่าเลขที่คนซื้อน้อย ยอดขายก็จะไม่ได้ห่างกันมากครับ รองลงมาศูนย์ศูนย์หนึ่ง รองลงมาศูนย์หนึ่งศูนย์ รองลงมาเก้าศูนย์ศูนย์ รองลงมาแปดศูนย์ศูนย์ รองลงมาศูนย์สองศูนย์ รองลงมาศูนย์สามศูนย์ รองลงมาหกหกหก รองลงมาศูนย์ศูนย์เจ็ด ก็เป็นเลขอันดับสุดท้ายที่คนซื้อน้อยที่สุดในงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อมาครับ เรามาดูสลากเลขอันดับที่ขายดีที่สุด สิบ อันดับแรกกันครับ เราก็จะมาเริ่มจากอันดับที่สิบกันเลย ได้แก่ ห้าเจ็ดเก้า ฝั่งขวามือก็จะเป็นยอดขายครับ ยอดขายอยู่ที่ สองพันสองร้อยสามสิบหก ใบ เราก็จะเห็นความต่างจากอันดับสุดท้ายพอสมควรครับ อันดับที่เก้า ห้าเก้าเจ็ด สองตัวนี้ก็จะเป็นเลขสลับหลักกันครับ รองลงมาอันดับที่แปด เก้าแปดห้า อันดับที่เจ็ด เจ็ดสี่เก้า อันดับที่หก เก้าเจ็ดสี่ อันดับที่หกกับเจ็ดก็เป็นเลขสลับหลักกันครับ อันดับที่ห้า หนึ่งสี่เจ็ด อันดับที่สี่ แปดเจ็ดหก อันดับที่สาม ห้า เจ็ด แปด อันดับที่สอง เก้า สี่ เจ็ด และอันดับที่หนึ่งเลขที่ขายดีที่สุดในงวดวันที่หนึ่งกันยายนก็คือ เจ็ด สอง แปด มียอดขายทั้งสิ้น สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ใบ สำหรับในงวดนี้ยอดขายอันดับหนึ่งก็ไม่ได้ทิ้งห่างจากอันดับสองมากครับ สำหรับข้อมูลสลากดิจิตอล เอ็น สาม ในงวดนี้เป็นข้อมูลณวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ก่อนที่เราจะจบคลิป ก็จะมีสูตรหวยเลขเด็ดของวันที่หนึ่งกันยายนสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามคลิปนี้ก็สามารถย้อนกลับไปชมคลิปได้ครับ สำหรับเลขเด่นสุดในงวดนี้ ให้เป็นเลขหกครับ ส่วนเลขรองก็คือ สอง กับ เจ็ด ถ้าใครชอบเลขไหนก็สามารถแคปเก็บไว้ได้เลยครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ